เพื่อนๆคราวนี้เอมม่ายกเตียนเถอะเราเชื่อว่าทุกคนเล่นเอมม่าโคตรเก่งเลย อ้าว
จะเล่นตรงนี้อะไรวะ
เล่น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 
เชี่ยโคตรพร้อมอ่ะ
อย่างพอมาบอกเลยเช่าเช่ามาสามเดือนน่ะเนี่ยมันมีมันมีการ์ดอยู่อะการ์ดเช่าสามเดือนน่ะรู้จักปะ เนี่ยเนี่ย เฮ้ยเจอเก้าอี้แล้ว
เจอเก้าอี้แล้วเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเนี้ย
<coughs>
<laughs>
Ladies and gentlemen ทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหมกับการถอนเก้าอี้
เจ๊เก้าอี้แล้ว
เรียบร้อยหนึ่งเก้าอี้ครับผม
เรียบร้อยสองเก้าอี้ครับผม
นี่จะแค่ไหน
เก้าอี้ที่สาม
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
บอกมันมันไม่มีบอกแล้วนั้นเนี่ยแบบอ๋อ
เก้าอี้ที่สี่
ถอนไม่ถอนไป
โดดไอ้สัส นี่ใครช่วยกูได้บ้างเนี่ย
เกมไม่เล่น
แต่ก็ถอนตัวอยู่
ถอนถอน จังซี่มันต้องถอน จังซี่มันต้องถอน
เก้าอี้ตัวที่ห้า
สี่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพูดว่าใกล้ฉัน
อี เอมม่าขอบาย
กูยังไม่อยากตาย ตัวแมว
มันก่อหางมาแล้วอ่ะ โอ้ยทำช็อต
อุ้ย
hunter ตัวอะไรวะ hunter เล่นอะไรวะสาวก
แมวไอ้สัส
แอน
แอนไหนวะ แอนนภพาปะวะ
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
แอนนาเบล
เออใช่ใช่เหรอใช่เหรอเบลนภพาใช่เหรอวะ
ช่วยช่วยด้วย
โอเคโอเคเอ้ยเสร็จเครื่องหนึ่งแล้วดีใจดีใจ
ไม่ถอนท่อจริงได้ไอ้สัส
อ๋อก็อย่างนี้ไง เฮ้ยทำไมต้องมาร์คหัวกูด้วยวะเฮ้ย มาเลยมาเลย สาวกก็เก่งขนาดกันเชียววะ เฮ้ยนี่หลบแมวอย่างเท่ไปเลยกิ๊กเก้เลยสัส เฮ้ยใครก็ได้ช่วยทีดิ
เวงเวง
โอ้โดนตีแล้วโอ้โอ้โอ้เจ็บละทวยเออ เออมันกลับไปแล้วป่าวะ
เชื่อไม่ทันวะ
บอก
ก็จบแล้วจบแล้ว
ได้เฟสสองจะได้เฟสสองจะได้เฟสสอง
เออ
เกือบแล้ว
เออเอาเราพูดโดดเด่นเราพูดโดดเด่นเหรอ โดดเด่นแค่ไหนกันเชียวเออเดี๋ยวไอ้บอสเราก่อนจะบอสป่าวะ ใครว่าแต่งกินแดงอะ
ไอ้บอสไอ้บอส
หิวกูหิวกู
นี่
โอคิมูจิอ๋อโอคิมูจินะ
ต้องโดดตามกูทำไมเนี่ยจบแล้ว
อังอังอัง ช่วยอ่อนโยนหน่อยนะนี่การฮิวครั้งแรกของฉัน
อ๋อไม่เป็นไร
มาทำไมเนี่ยโอ้ตาย
เอาละเอ้าโอ้โห กูตายเรื่องอย่างนี้กูตาย
บอกเลยว่าเล่นคนสวนไม่เป็น
กูแชร์ไป
ไอ้เก้าอี้โดนถอนไอ้เก้าอี้โดนถอน
ล้มดิ
ก็อีกเกือบแล้ว
ไอ้เหี้ยกูนี่หว่า
โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บไอ้บอสแย่งแต้มกู
เอากูอ่ะ
ไอ้บอสต้องตีรอบมึงนี้แล้วก็ไปฮิว เอ้า
ว่า
เฮ้ยระวังมันเอาแมวเอาแมวนี่เหลี่ยมรู้รู้เหลี่ยม
มันไม่ตีกู
เออ สีกันก็ได้
ไม่
เออถอนเก้าอี้ก่อน กูไปแล้วกูไปแล้วขอโทษครับ เอาเอามันติดเครื่องเอาเอามันติดเครื่อง อะไรของแม่งวะเนี่ย hunter แล้วติดเครื่องเฮ้ย ถอนเก้าอี้ให้หมดนี่ถอนเก้าอี้ดิ
ติดบูธเลย ถอนบริเวณนี้หมด เอ้ยตามกู
เหลือหนึ่งเครื่องสุดท้ายแล้วว่ะคิดเนี่ยวะยังไม่ตายสักคนเลยอะ ใครเห็นแวบซีซีแล้ว เราจะอ่อนโยนให้นะถือว่านี่เป็นครั้งแรกของเธอ
ชิบหายแล้วกูตรงกู
เฮ้ยแมวเอาเอากูรอดได้ไงวะ เฮ้ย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  ฮิวไอ้บอสก่อนฮิวไอ้บอส
ไอ้เหี้ย
น้องบอสมาช่วยแล้วเรารู้ว่านี่ครั้งแรกของเธอหรือเปล่าไม่ใช่หรอกพูดไปงั้นแหละ ปีนละจ้านี่ไงโอ้โหโคตรเก่งเลยเดือดเจี๊ยกเดือดเจี๊ยก
ไอ้เหี้ยมันโอ้กู
วี ไอ พี ป่ะวะ
เก้าอี้
เดี๋ยวเดี๋ยวดูกูไอ้บอสเดี๋ยวดูกูกูเก่งสุดในเซิร์ฟเวอร์เว้ยกูเก่งสุดในเซิร์ฟเวอร์เลย เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวมันโอ้โหมันเป็นดังแผนเลยวะ มันเป็นดังแผนเลยอ่ะไอ้บอสหนีไปไกลเร็วแล้วมันจะได้ดิ้นหลุดสักที ซีฮุกซีฮุก
ไอ้เหี้ยมันหยุดไอ้ซ่า
รอบแรกเองไม่ต้องห่วงนี่คือครั้งแรกของเธอนะ hunter จะประนีประนอมให้
ปากล่องใส่มัน
<laughs> ปากกองดีปากกอง บอสบอสมันมา
อยู่ไอเฮลอยู่
โอ้โหเฮ้ยเอ้ยกระสอบทรายแต่ละคน
โอ้ ย
ที่สองก็ที่สองก็พี่เยอะสัน
ไกลอยู่ไกลอยู่
เฮ้ยเอ้ยกูจะเสร็จอยู่แล้ว จริงๆกลับมาถอนใหม่กลับมาถอนใหม่กลับมาถอนใหม่
บนด้านบนคิวกูด้านบน
เออขอบคุณครับ ไอ้เหี้ยโคตรโคตรปั่นเลยไอ้เหี้ย โอ้ไอ้เหี้ยกูเสือกโดนแมวอีกอ้าไอ้เหี้ยตีอย่างว่าวเลยกระจอกที่หายมึงเล่นเป็นปะเนี่ย เอ้า เอ้าตีอย่างว่าวไอ้สัส ไอ้เหี้ยโคตรโง่เลยไอ้ตีอย่างอย่างว่าวอ่ะไอ้สัสขนาดกูยืนอยู่นิ่งๆไม่ยังตีอย่างว่าวเลย
เอ้ยเหลือเครื่องเดียวยังติดปั่นเลยเหรอ
อะไรวะ
มีไง
เร็ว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 ฮิวก่อนฮิวก่อนหนีไปก่อนหนีไปก่อน
ยิงเสียหน้า เชื่อแมว
ฮิวไม่ทันแล้วกูต้องหนีละ เฮลมี ไอ้ทีตาย
บอสด้านบนด้านบน
เฮ้ยมันมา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 ไม่ต้องอย่าเพิ่งมาฮิวกูอย่าเพิ่งมาฮิวกู ฮิวทีก่อนฮิวทีก่อน
ว่า เอาเร็วเฮ้ย
นี่เป็นครั้งแรกของฉันนะฮันเตอร์ช่วยบันนีบันนอมฉันที
ปล่อยแมวโง่
อะไรวะ เฮ้ย
โดน
วิ่งฉันเชื่อมั่นในตัวนายไปละจ้า
ทุกอย่าง
ไหนไหนไหนอยู่ไหนวะ
ปั่นไฟปั่นไฟ
ทีฟื้นว่ะ
ตั้งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ใครจะคนปั่นไฟดิ
ไม่บอกไม่มี ไม่มีที่อะไรเลยตายหาแล้วตายหาแล้วไม่ต้องมา
ให้มันอยู่ไอ้บอสเฉย เออใช่บอสอยู่ไอ้บอสดีกว่าเอ้า มันซ่อมเก้าอี้อยู่ บอสฮิวดิ ไอ้บอส กูของกู <laughs> ทิ้งเพื่อนที่หมายเลยไอ้เหี้ยบอส เฮ้ยไปถอนเก้าอี้ดิถอนเก้าอี้นะคนนี้ถอนเก้าอี้ มาถอนเก้าอี้แล้วจ้าทีไปได้เท่าไหร่ละ ฮิว
แล้วแล้ว
ไอ้เหี้ย
ถอนถอนดีถอน
เอ้ยฮิว ถอนไม่ทัน
โอ้ จบแล้ว
ก็กดปุ่มมันปุ่มไม่ไป
ผมไม่ไปอะไรนะทีเห็นไม่พูดถอนแล้วไม่พูดออก
ก็นั่นแหละมันวิ่งมาแล้วไอพี่ตายไง
โอ้ตายจนได้ไม่น่าเลยไม่เล่นแล้วคนสวนอะ
ไอ้บอลลงมาข้างล่างก่อนมันไม่เห็น
เฮ้ยลบลบลบ
ไอ้บอสอยู่ไหน
ลบ
ไอ้บอสอยู่ไหนวะ
นี่ไงต่อยกูล้มอยู่เนี่ย
ล้มอยู่ไหนวะอ๋ออ๋อเออไอ้เหี้ยกูหาหายซีนี่ว่ะ
ผ่ามันเดินไปไหนเนี่ย
มึงอยู่ไหน
ช่างแม่งนะ
เชี่ยเชี่ยเชี่ยยายายา ไอ้เหี้ยถอนจากถอนไม่ทันอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยเกือบหลุดแล้วไอ้สัส
เอาดิสี สี ถอนแม่งดีเอ้ยไม่ใช่ช่วยบอสดี
คงไปได้
แล้วกูตายแล้ว
ไม่นะเป็นความคิดที่ดีมากเลยตีเนี่ย
โอ้ยตอนนี้กูถอนแล้ว
เฮ้ยเอ้ยวิ่งไม่ทันไอ้สัส
เอ๊ะสวยสวยสวย บอสบอส
จะหลุดแล้วหลุดไม่ทัน เฮียมันต้องมีคนแบบ แย่มากเลยเฮ้ย
แยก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  อุ้ยแมวแคทไอ้เหี้ยแคท
แคทไหนวะแคทธีรเดช
เหี้ยมาแล้วกรอบมาแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ
ควายเอาชื่อโจรอีกแล้ว
เฮ้ยซีตายว่ะ เร็วเร็วเร็วบอสความหวังสุดท้ายของฉัน
ไอ้เฮลยูบอ
เสร็จแล้วก็
เวิร์กสาม หน้าครั้งแรก
ถอนถอนถอนครับถอน
เหี้ย ว้าบว้าบ
ไม่กลัวไม่กลัว ยังไงสิ เอ๊ะลุกเลยลุกแล้วถอนนะเอ๊ะลุกแล้วถอนเลยลุกแล้วถอน อันนี้ทุกคนคือถ้าโดนคนละรอบนี่คือตายแล้วใช่ปะ
เฮ้ยเหี้ยมันกลับมาไอซีเหลือไอซีเหลือลบสอง
เออล้มอีกสองเหรอ
เหี้ยมันกลับมากู
งั้นในซีก็ล้มอีกรอบหนึ่งแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยปล่อย
เออไอซีล้มบอก
อย่าอย่าอย่าไอ้บอสบอสอย่าบอสอย่าใครวะมึงมึงชื่ออะไรวะ
กูกูกู
เออไอ้เฮียมึงชื่อเฮียอะไรไม่รู้
มึงดูชื่อเพื่อนเหรอ แกเสร็จแล้วเหรอ
เออมันเหลือเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
โอ้
บอกแล้วคนสวนนะตีดีเฮียไม่เชื่อกูไอ้สัตว์
มีคนมาคนหนึ่งเลย
ไม่กลัวเฮีย
โอ้ยเหี้ย
กูรอกูรอเลยอ่ะ
เหี้ยมันตามกูไม่หยุดเลย
กูรอจุดเลยตอนนี้กูโคตรรอจุดเลยอ่ะ เอาเลยเอาเลยเอาเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวบอสตายสัตว์
เหี้ย
บอสตัวนี้บอสตัวนี้
โอ้ยกูไปเหี้ย
เฮ้ย
ไปหาพวกมึงไปหาพวกมึง
เอ้ย บอกหานี่ดิหาท่อหาท่ออ่ะ
เจอท่อแล้ว
เออดีอะดีอะเดินทุกโอนออกเลยออกเลย ออกสิวะเฮ้ยเฮ้ยไปเร็วสี ไอ้เหี้ยเฮ้ย มาได้แดกกูหรอกกระจอกจริงกระจอกจริง
เอา
สีสีอยู่ไหนสีอย่าอย่าตาย
อ๋ออ๋อไอ้เหี้ยอ๋อ
เฮ้ยร้อยมันทำลายไม้ร้อยมันทำลายไม้ เฮ้ยเฮ้ย ช่วยทีเชื่อกูเชื่อกูแต่ทัศยานกูมันแม่น มันวาร์ป
มันโง่เว้ยมันโง่
หนีเร็วเร็วเร็วจังหวะนี้แหละ บอกแล้ว
เฮ้ยไปดิไอ้เหี้ยวิ่งเร็วๆ
บอกแล้ว ปีนี้มันดีเว้ยบอกแล้ว ไอ้ควายโง่โง่จริงๆเรียบร้อยรอดสามครับผมเฮ้ยเฮ้ยแมวแมวไอ้บอส อ้า
ไม่ได้แดก
อ้า เอาไอ้เหี้ย เริ่มต้นจากการถอดเก้าอี้อย่างละหนึ่งคน
ผมไม่
อย่างละหนึ่งเริ่มต้น
อย่างงัดเก้าอี้ว่ะเออ
หมุนเงินโดนเงิน หนึ่ง หนึ่งครับผม
แบบนี้เก้าอี้น้อย
เกยีชา
Run.
เฮ้ย จะตายก็เกยช้าแหละเอ้ากูน่าจะไปทางหน้าต่างนู้น ข้ามนะข้ามนะข้ามช้ากูเคืองนะอุ้ยเกือบตายเกือบตาย โอ้ ใครอยากจุงก็บทกลางเลยสัตว์ ชี้คนโง่เลยเบอร์กันหน้าต่างไม่มีเบอร์กันหน้าต่างไม่มีเสร็จกูไอสัตว์เสร็จกู
สวยสวย
เอ้ยไอ้เหี้ยกูบ้าท่า อ้าวมีเบอร์กันหน้าต่างอะ
เอา
โอ้โอ้ ที่ไม่มีเบอร์กันหน้าต่างเมื่อกี้มันวับเข้ามาเฉย มันไม่ได้เอาบิงมามั้ง
เอาเอาตัวเข้าหา
ไม่รู้ดิ หายไปไหนก็ไม่รู้อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ ปั่นไฟเลยรีบๆเลยเฮีย
ไปเก็บ
ปั่นไฟด้วยถอนเก้าอี้ด้วยขอร้อง <laughs> เฮ้ยเชี่ย เชี่ย เชี่ย
มีใครเนี่ย
เอ้ยทำไมตีไม้ไม่ได้วะ ปิดแม่งเลย โอ้โหกำดอกกูตาย <laughs> พี่ไม่โคตรเยี่ยวเลยว่ะ
ใครเนี่ยเหรอ
โคตรเยี่ยวเลย นี่อย่างน้อยจุกพอจุกได้เยอะอยู่มั้งเดี๋ยวมันมันจะเสร็จแล้ว เฮ้ย ห้องใต้ดินว่ะ
กูไม่ได้ถอนไว้
แย่ว่ะตายกูตาย
มันถอนไม่ได้เหี้ย
ใช่ไหมมันถอดไม่ได้โคตรแย่เลย แต่เก้าอี้มีแค่สี่ตัวเองข้างล่างพอดีเลยเรามีสี่คน <laughs> ค่อนข้างโอเคนะ เฮ้ยมันแทงเก้าอี้นะเป็นไปได้อะหรือเปล่าวะ ช่วยเลยช่วยเลยช่างแม่งแล้ว เอาไงดีวะฮิวก่อนไหมไม่ได้
เกาะมาแล้วเกาะมาแล้ว
เออขอบคุณค่ะ ไปละจ้า กูไปสถานที่ที่เดิมมัน
ขวามือมีไม้กระถาง
ถอนใต้ดินถอนใต้ดิน
ถอนใต้ดินที่อะไรวะเฮ้ย
เชี่ยปวดหัวตัง
ปิด ข้าม
ใครปั่นไฟอยู่วะเนี่ย
ฮึบ อย่าเกือบเกือบ เฮ้ยอะไรวะ กูเร็วสุดกูเร็วสุดในเซิร์ฟเวอร์
ไฟต่อแล้วไม่
กูเร็วสุดในเซิร์ฟเวอร์ไม่มีใครตามกูทัน ไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ว้าว
ไปเร็วสุด
ไอ้เจ้าขวาคือ
อ้อ โอ้โคตรเจ็บเลย โอ้มันจี๊ดมันจี๊ด
ไปช่วยไว้ซีช่วย
สองเครื่องสุดท้าย โอ้มันโอ้โหปรับเก้าอี้ตรงนี้พอดีเลย ใครๆก็ได้มาช่วยกูต่อดิ บอดี้บล็อกทั้งเกมยาวๆได้ไหมเนี่ย
ไอทีไอที
โอ้กูกูโดนนี่อ่ะ มันห่อมันห่อมันห่อเป็นดราก้อนบอลเลย เฮ้ยจะแค่ไหนกันเชียววะระวังนะระวัง
เช้านะ
เร็วเร็วเร็วเสียวอยู่ มีเกาะกลัวแล้ววะ เอ้ย
เชี่ย
หน้าต่างจ๋าพี่มาแล้วจ้า
มันไม่ตีกูวะ
แม่งฉลาดไง เฮ้ย เชี่ยกูโดน ขอเฮือกสุดท้ายขอเฮือกสุดท้ายกูยังไม่อยากตายเอาเข้าตู้ไม่ได้อีกเอาไงดีวะเอาไงดีวะ
ไอ้ของ
โอ้ เชื่อไม่มีใครฮุกกูได้อีก
ไอ้ขาหาย
ไม่ทันแล้วไม่มีใครไม่มีใครช่วยกูได้ไม่มีใครช่วยกูได้ไม่มีใครช่วยกูได้
ทีเน่
ไอ้เหี้ยกูตายว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม้ไม้พับไม้พับไม้อีกนิดนึงขอร้อง อ้า กูตาย ปิดตำนาน ไฟผาจุกสี่เครื่องไอ้เหี้ยโคตรแย่เลย น่าจุกไปห้าเครื่องเลยน่าจะดีนะ
ถึงจะตายไปหนึ่งแต่ก็รอดสาม
ใช่
รอดสอง
หลอดเหรอวะ
<laughs> ไม่รู้อ่ะอันจะเสมอก็ได้
ใครมา
เชื่อมา
เฮ้ย
มีของตัว
มาดิไอ้หวัด
ไอทีแม่งจุกแบบจนตอกเลยอ่ะไอ้ยี่แม่งเกชายแม่งตีไม่โดนเลยอ่ะ เฮ้ยระวังระวังระวัง
เอามันมีปิดหน้าต่าง
ก็มันมีไงกูไม่ได้บอกเหรอวะ
เอาใครบอกไม่มีวะ
<laughs> เฮ้ยเตรียมตัวถอนเก้าอี้ด้วยมึงถอนแล้วยังวะตรงเนี้ย
ถอนแล้ว
เออ
ตอบไปแล้ว
เฮ้ยออกออกมาถอนใหม่ดิออกมาถอนใหม่ดิ มันซ่อมใหม่แล้วนั่งถอนใหม่ เอาแล้วเอาแล้วเตรียมร้อยเรียบร้อย เอาเอามันไม่ตีเฉยเลยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะยี่คนโง่เลยอะไรวะตีไปประตูนู้นเลยประตูนู้นเลย
ขอจิ้มหน่อยนะ
ไปประตูงานนี้วะ
ขอจับจี้หน่อย
มันเฝ้าเครื่องแล้วโคตรแย่เลย เอาไงดีวะ
จะเสร็จยังอ่ะ
เราใครปั่นเหลือกี่เปอร์เซ็นต์อะ เท่าไหร่วะ ยังนานปล่อยแล้วอะ
เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้ว
อ๋อรอร้อยมันตี
รอรอเฮียรอมันตีรอมันตี
เฮ้ยข้ามมาต่างสักคนหนึ่งดิเผื่อมันจะตี
ไม่ต้อง รอแม่งอย่างเงี้ยเก็บแต้มไอ้เหี้ย
เอา
เอาดิมันตีนี่
เอาเอามาเริ่มเอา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  ไม่ตีว่ะเอาตีแล้วเร็วเร็วเร็ว โอ้ยวิ่งกันโคตรไวเลย ไอ้เกชาตาแดงว่ะเฮ้ยมันมันมันไปหาใครวะ ไหนดูสิ
มากูมากู
ตามตามไปบอสไอ้บอสตายหลังไม้ โอ้ยดีที่ไม่มีโล่ไอ้สัตว์ ป่านนี้บอสคงไม่มีชีวิตอยู่อะ แบบไอ้บอสได้ตายไปนานแล้วอะนะ
มัน
มันว้าปะ
Never never
ไอ้บอสโชคดีเว้ยบอสแม่งเกมพลิกว่ะ
never never
ไหนไปดูเขตนู้นสิ
ไม่เคยเฮียไม่เคย
ไม่เคยแพ้
เคยรอดไอ้เหี้ย
ไม่เคยรอด เฮ้ยทีตายว่ะตอนนี้เสมอเลย เออ ข้ามมาประตูนี้ใหม่ไหม
ซีอยู่ไหนวะ
ไอซีกำลังไปหามึงอะ เสมอเลย
ตู้เปิดแล้วตู้เปิดแล้ว
เอาไงดีวะช่วยทีมไหมหรือว่าไง
น่าจะไม่ทันอ่ะไปไม่ทันครึ่งแมปเลย
ครึ่งแบบเลยลาก่อนนะทีตุง เราเชื่อว่าตีคนสวนนั้นเป็นตีที่ดีที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ แม้แต่ตีอื่นก็มิอาจเทียบเทียมตีคนสวนนี้ได้
ほいほい、よろしくね。本格的に煮込むぽい、ぽい、ぽい。えーと、そう。新しい仲間が到着ぽい。